ค่ะต่อไปค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะนำคณะลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและช่วยเหลือประชาชนที่ประสบวาตภัยจากพายุฤดูร้อนค่ะ นายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือที่จำเป็นในเบื้องต้นให้กับประชาชนที่ประสบวาตภัยจากพายุฤดูร้อนในพื้นที่บ้านนาอุดมหมู่ที่สามตำบลหนองไฮอำเภอเสนานิคมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ทางนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะพี่ตุ๊กได้เกิดพายุฤดูร้อนลมพัดแรงในพื้นที่ตำบลหนองไฮค่ะทำให้มีบ้านเรือนประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหายจากความรุนแรงของพายุค่ะก็ได้พัดเอาหลังคาบ้านเรือนและก็หลังคาโรงจอดรถเนี่ยปลิวว่อนไปทั่วเลยนะคะโอ้สร้างความเสียหายให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวน
ค่ะ อืมค่ะ
สิบเอ็ด หลังคาเรือนเลยค่ะ
ทั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยกำลังพลทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะ พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ได้เข้าช่วยเหลือขนย้ายซากปรักหักพัง และช่วยกันซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยดังกล่าวค่ะ เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุดนะคะ นอกจากนี้นะคะยังได้มอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค มาเยี่ยมให้กำลังใจแก่ประชาชน ผู้ประสบเหตุวาตภัยดังกล่าวด้วยค่ะ